แรงงานไทยในอิสราเอลเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ววันนี้กว่า แปดร้อย คน ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เรือเอกสาโรจน์ คมคาย ที่ปรึกษากฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน นายยุทธนา บัวจุน ผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน นางพรนิภา มาสิลีลังสี รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ นายสมพจน์ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางสาวจิรภา บุญรัตน์ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับและดูแลอำนวยความสะดวกแรงงานไทย ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในอิสราเอล และแจ้งความประสงค์เดินทางกลับถึงประเทศไทย จำนวน สองร้อยแปดสิบ คน ที่เดินทางกลับถึงประเทศไทย โดยสายการบิน สายการบินไทย เที่ยวบิน ที จี แปดเก้าห้าสาม เครื่องลงเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบแปดนาที หลังได้รับการตรวจคัดกรองสภาพร่างกาย และสภาพจิตใจของแรงงานด้านใน และมีเจ้าหน้าที่ของกรมการจัดหางาน กระทรวงยุติธรรม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งจุดอำนวยการรับเอกสารการขอรับสิทธิประโยชน์ กองทุนสำหรับแรงงานที่ประตูสิบ ก่อนแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้าน ต่อมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกา นางสาวกรจิรัตน์ พงษ์จันทร์สธร ผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงาน นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมกสร นายขัตติยะแพนเดช ผู้ตรวจราชการ กรมการจัดหางาน ร่วมต้อนรับแรงงานไทยกลับจากประเทศอิสราเอล สามเที่ยวบินดังนี้ เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดสาม ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที จำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดหนึ่ง ถึงสนามบินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที จำนวน หกสิบ คน และเที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดห้า ถึงสนามบินเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที จำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน รวม สี่ เที่ยวบิน จำนวน แปดร้อยสี่สิบสาม คน หลังจากนั้นแรงงานไทยเข้ารับการตรวจคัดกรองโรค พร้อมรับฟัง ชี้แจงสิทธิประโยชน์จากเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน โดยมีผู้บริหารสังกัดกระทรวงแรงงานเข้าร่วมให้การต้อนรับ ณ สนามบินสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวกรจิรัตน์ พงษ์จันทร์สธร ผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า ตอนนี้ที่มีแรงงานไทยจดทะเบียนไว้ประมาณ แปดพันสี่ร้อยสิบแปด คน กลับมาแล้วประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คน ก็จะทยอยกลับมาเรื่อยๆ ในวันนี้ไฟล์แรกที่ลงเมื่อเช้ามีจำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน และยังมีอีก สองไฟล์คือ สิบเอ็ด นาฬิกา และตอนเที่ยง วันนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน พอแรงงานมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานมาคอยต้อนรับ และจะมีการชี้แจงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ของกระทรวงแรงงานก็จะมีการแจกเอกสาร เราไม่อยากให้เขาที่เดินทางมาไกลแล้วเสียเวลาเยอะ ก็จะเป็นการประหยัดเวลาให้เขามากที่สุด ให้เขาได้กลับไปภูมิลำเนา ในส่วนของสมุทรปราการก็จะมีแจกเอกสารเรื่องสิทธิประโยชน์ จากภาวะที่กลับมา เนื่องจากทำงานที่ไหนทำอะไรบ้าง แล้วก็เงินคืนของภาษีตามความเป็นจริง เราจะแจกของกระทรวงแรงงานในส่วนของพม.เขายืนยันในส่วนภารกิจของพม.แล้วก็กระทรวงยุติธรรมจะให้ข้อเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์ของเขา หรือว่าการช่วยเหลือต่างๆ ที่เขาจะได้รับเมื่อเขากลับไปภูมิลำเนา ตั้งแต่เกิดภาวะความไม่สงบในอิสราเอล กระทรวงแรงงานได้ตั้งคณะทำงานตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทย เหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลขึ้น ในส่วนกลางมีการประชุมทุกวัน แล้วก็จะมีในส่วนของจังหวัดให้ตั้งที่สำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด อยู่ในส่วนของการช่วยเหลือ บางจังหวัดทำเต็มภาคจังหวัดด้วย การที่ยื่นอย่างแรก จะเป็นเงินกองทุนเขาจะได้จากภาวะสงครามจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยื่นได้ที่สำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดหรือที่กระทรวง ถ้ายังไม่กลับภูมิลำเนาก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือแรงงานอยู่บริเวณชั้นล่าง อันนี้ก็จะรับเรื่องอยู่ในปัจจุบันแรงงานไทยที่กลับมาแล้วตอนนี้เราวินิจฉัยไปแล้วได้ประมาณ หกร้อย กว่าราย แรงงานไทยจากภาวะสงคราม นั่นก็คือเงินกองทุน ส่วนที่มีแรงงานส่วนหนึ่งที่เดินทางกลับมาเอง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบิน ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตให้แรงงานทุกท่านเก็บหลักฐานไว้ก่อน รอความชัดเจนจากกระทรวงการต่างประเทศเรื่องขอสิทธิ์ในการเบิกจ่าย แต่ว่าถ้าจะยื่นในเบื้องต้นก็จะยื่นที่สำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดนายชัยวัฒน์ภูเงินอายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย หนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับมา ในทันทีที่พบครอบครัวดีใจมาก ได้เข้าไปกอดลูกชายและภรรยาด้วยความดีใจ จนทำให้ลูกชายและภรรยาน้ำตาไหลด้วยความดีใจ ที่ไม่ได้พบกันมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว ได้แต่วิดีโอคอลคุยกันอยู่เป็นประจำ ได้เล่าว่าตนเองได้เดินทางไปทำงานที่อิสราเอล สิบ ปีแล้ว ได้กลับมาบ้านเพียงครั้งเดียว ในปีแรกที่ไปทำงาน หลังจากนั้นไม่ได้กลับมาอีกเลย โดยไปทำงานเกษตรที่สวนองุ่น จนเกิดสงคราม แต่ตนอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุ และตอนนี้เหตุการณ์เริ่มลุกลาม ตนเองกลัวไม่ปลอดภัยจึงได้เดินทางกลับบ้าน ก่อนหลังสงครามสงบค่อยว่ากันอีกครั้ง นางสาวอัญชิสา ศรีเนตร อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวอุบลราชธานีได้เล่าว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ได้พบครอบครัวจนน้ำตาไหลออกมา หลังที่พบหน้ากัน หลังที่เดินทางไปทำงานได้เพียงหนึ่งปี สามเดือน หลังจากที่รอการเดินทางไปทำงานถึง สี่ ปี จึงมีโอกาสได้ไปทำงาน การเกษตรปลูกองุ่น โดยตนทำงานที่อิสราเอลในกลาง ตอนล่าง โดยไม่ใกล้กับที่เกิดเหตุ ได้ยินเสียงระเบิดเพียงวันแรก หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ ปกติก็หวั่นเหตุการณ์ลุกลาม จึงเดินทางกลับมาก่อน หลังเหตุการณ์สงบก็จะเดินทางกลับไปทำงานใหม่อีกครั้ง
ดีใจไหมลูก นะ ไม่เจอกับพ่อกี่เดือนลูก
มารอรอเป็น สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
สิบปีไม่เห็นหน้า
อืมปีแล้วอะไรยังไง อ่าไปกี่ปีแล้วครับพี่
สิบปีครับได้มาสิบปีแล้ว
สิบปีไปสองรอบติดเลยเหรอ
ไม่ครับไป
ได้กลับมาพักไหม
กลับมาครั้งเดียวครั้ง ปีแรก
ปีแรกกลับมาครั้งเดียว
ยังไม่เจอ
แล้วก็ไปต่อเลยเป็นสิบปีเลย อืมแล้วเหตุการณ์เป็นไงบ้างครับพี่ที่โน่นตอนอยู่ในพื้นที่สีแดงไหมพี่อยู่พื้นที่สีแดงไหม
มันก็อยู่ในพื้นที่สีแดงแต่มันก็ไม่ค่อยอันตรายครับ
อ่าอันตรายเท่าไหร่เนาะ
เขาควบคุมได้แล้ว
อ่ะ
ออกมาจากที่นู่นได้ยังไงอะคะที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปรับหรือว่าเราหารถออกมาเองอะคะ
ออกมาเองครับ
ออกมาเองนั่งรถอะไรออกมาคะ
อืม
แท็กซี่
แท็กซี่ค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะ
ค่าแท็กซี่ประมาณสัก สี่ร้อย
เอาชื่อกับนามสกุลจังหวัดที่พี่แล้วพี่ผู้หญิงที่แฟน
สี่ร้อย เก็บใบเสร็จมาด้วยไหมคะ
ครับผม
อืม
ได้ค่ะ มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเราฝั่งนู้นว่ารัฐไทยอาจจะต้องช่วยทำอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะ ถึงจะได้กลับกันมาเร็วขึ้น หรืออยากบอกอะไรคะ
ไอ้บางบางคนก็เขาก็ยังไม่อยากมา คือ
เพราะอะไรคะ
เขา ยังเขาก็เป็น มาใหม่ครับ
อ๋อเพิ่งแบบยังไม่ครบสัญญา
ไป ครับ ยังไม่ครบสัญญา
ค่ะ
ทีนี้ไปติดหนี้ติดสินเขาก็ไม่ค่อย
อืม
จะกลับ
ปุ๊ปุ๊ ขออนุญาตคุยสั้นๆนะคะไม่กวนนานอยากรู้เหตุผลด้วยเหมือนกันไม่
ดีใจมากไหมครับวันนี้ที่ได้กลับมา
ก็ดีใจค่ะดีใจ
อืม ไปอยู่นู่นนานหรือยังครับ
ไปอยู่หนึ่งหนึ่งปีกับสามเดือน
ไปทำ
เกษตรนี่แหละ
เกษตรเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ ก็ปลูกมะเขือเทศ
โอ้มะเขือเทศเนาะ แล้วตอนเกิดเหตุการณ์นี้อยู่อยู่ช่วงไหน อยู่ห่างไหม
อยู่ช่วงไหนของอิสราเอลใช่ไหมคะอยู่กลางตอนล่างค่ะ
ใช่ กลางตอนล่างนะ อยู่ใกล้ไหม
ไม่ไม่ใกล้เลยค่ะ
ไม่ใกล้นะ
ปกติ
ปกตินะ
ค่ะก็มีเสียงแค่วันแรก
ก็ได้ ได้ยินเสียงแค่วันแรกวันต่อไปก็ไม่ได้ยินแล้วเนาะ
อย่าจ่อใกล้สิหนูไม่สวย
แล้วนี่จองคิวนานไหมครับ จะได้กลับ
อ๋อไม่นานค่ะลงลงทะเบียนช่วง น่าจะวันที่สิบสิบเอ็ดไม่ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่า ก็เพิ่งโทรเรียก แล้วก็คิดว่ามันมันยืดเยื้อก็เลยกลับเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วถ้าเหตุการณ์สงบแล้วจะกลับไปอีกไหมครับ
กลับค่ะ
กลับเนาะ ไปทำให้ครบสัญญาเนาะ โอเคครับ
ค่ะก็ตอนนี้ที่แรงงานไทยที่ลงทะเบียนไว้ก็ประมาณ แปดพันสี่ร้อยแปดคนเนาะก็กลับมาแล้วประมาณ ห้าพัน ห้าพันสี่ นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะก็มีการทยอยกลับมาเรื่อยๆ อย่างวันนี้เนี่ยมี flight เมื่อเช้าลงเรารับไป flight แรกลงไปเนี่ยสองร้อยหกสิบแปดคนวันนี้มีอีกสอง flight นะคะ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ตอนเที่ยงวันนี้ก็น่าจะประมาณห้าร้อยคน
ค่ะเห็นการตั้งโต๊ะในแต่ละวันอธิบายนิดนึงค่ะว่าเราทำอะไรตรงจุดนั้นบ้างคะ
เวลาที่แรงงานมาถึงนะคะของกระทรวงแรงงานเราก็จะมีผู้บริหารของกระทรวงแรงงานมาที่กรมมาให้การต้อนรับนะคะแล้วก็มีการชี้แจงสิทธิประโยชน์ที่พึงจะได้รับอ่าแรงงานเนี่ยของกระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของมีการแจกเอกสารเราก็อยากให้เขาเดินทางมาไกลแล้วก็เสียเวลาเยอะนะคะทำไงที่จะประหยัดเวลาเขามากที่สุดให้เขาได้กลับไปภูมิลำเนานะคะในส่วนของกระทรวงแรงงานเราจะมีแจกเอกสารเรื่องสิทธิประโยชน์ของเงินกองทุนจากภาวะเขากลับมายื่นหลักฐานที่ไหนทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เงินคืนของภาษีของที่ นะคะเราจะแจกของกระทรวงแรงงานส่วนในส่วนของพม.เขาชี้แจงในส่วนภารกิจของพม.แล้วก็กระทรวงยุติธรรมนะคะก็มีให้ข้อมูลกับเรื่องสิทธิประโยชน์เขาหรือว่าการช่วยเหลือต่างๆที่เขาจะได้รับเมื่อเขากลับมาภูมิลำเนาแล้วค่ะ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวในส่วนของแรงงานเรา follow กันยังไงต่อคะเพราะเห็นมีการแบบตั้งโต๊ะทั้งที่กระทรวงแรงงานด้วยแล้วก็มีแรงงานจังหวัดต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะอย่างนี้ค่ะพี่ขออนุญาตนำเรียนว่าตั้งแต่เกิดภาวะความไม่สงบในประเทศอิสราเอลเนี่ยกระทรวงแรงงานได้ตั้งคณะทำงานคณะทำงานอำนวยการคณะศูนย์นะคะตั้งศูนย์คณะทำงานตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทยจากเหตุการณ์ไม่สงบในอิสราเอลขึ้นก็มีในส่วนกลางนะคะมีการประชุมทุกวันเนี่ยวันนี้มีประชุม สิบเอ็ดโมงค่ะเดี๋ยวพี่จะรีบรีบกลับไปประชุมนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของจังหวัดให้ตั้งที่สำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะจังหวัดก็จะมีห้าเสือของเราเนี่ยเป็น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 อยู่ในชุดศูนย์ช่วยเหลือจะมีบางจังหวัดเท่าที่พี่ทราบเนี่ยจังหวัดเขาทำในภาคจังหวัด ด้วยนะคะ ในส่วนของการที่ยื่นนะคะ อย่างแรกเลยคือเนี่ยเงินกองทุนที่เขาจะได้เนี่ยจากภาวะสงครามเนี่ยเขาจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะ ก็จะมียื่นได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดจังหวัดนะคะ หรือที่กระทรวง แต่ถ้ายังยังไม่กลับยังไม่กลับภูมิลำเนากระทรวงจะมีศูนย์ช่วยเหลือแรงงานอยู่บริเวณชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็จะรับ ในภาพปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ที่กลับมาแล้วแรงงานกลับมาตอนนี้เราวินิจฉัยวินิจฉัยไปแล้วได้ประมาณหกร้อย หกร้อย หกร้อยกว่ารายค่ะ แรงงานจ่ายจากภาวะสงคราม อันนี้คือเงินกองทุนนะคะ ส่วนมีแรงงานส่วนหนึ่งที่เดินทางกลับมาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายบัตรตั๋วเครื่องบินภาษีไอ้หนังสือเอกสารทั้งหลายแหล่เนี่ย ตอนนี้ต้องขออนุญาตให้แรงงานทุกท่านเก็บหลักฐานไว้ก่อนนะคะ รอความชัดเจนจากกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องของวิธีการเบิกจ่าย แต่ว่าถ้าจะยื่นในเบื้องต้นตกลงกันว่ายื่นที่สำนักงานแรงงานจังหวัดจังหวัดค่ะ
ค่ะ ทีนี้เห็นบอกว่าพอเห็นแรงงานมาถึงแล้วหนูสังเกตเห็นทางจัดหาไปไหนกันบ้างคะ
เอาค่ะขอโทษค่ะ ก็ในส่วนของที่ออกมาก็จะมีกระทรวงแรงงานแจกเอกสาร เราจะไม่รบกวนเวลาเขามากเร็วที่สุดแล้วก็พมมีทำนะคะ ส่วนกตเนี่ยก็ประสานกับทางกระทรวงการคมนาคมคมนาคมจะจัดรถรับส่งให้ ก็จะมีไฟล์ รถแยกไป ใครจะไปดอนเมืองที่จะส่งต่อกลับบ้าน ไปหมอชิดค่ะ ก็คืออันนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายช่วยแรงงาน จะมีส่วนหนึ่งที่ญาติมารับเดินทางกลับเองเรื่องกับหลังจากที่ฟังหน่วยงานของรัฐชี้แจงใช้เวลาไม่นานก็ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
ค่ะทางทีมที่ดูแลนะคะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ เห็นภาพอะไรบ้างกับการมาในภารกิจตรงนี้หน้างานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเสียงสะท้อน feedback ยังไงกับทางพี่ๆแรงงานกันมาบ้างคะ
ก็ก็หลากหลายนะคะ ก็จะมีรายงานส่วนหนึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของการไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยรายได้ค่อนข้างดีนะคะ มีส่วนหนึ่งก็คือกลับมาก็เขาก็ทำงาน ห้าปี ห้าปีคือที่แบบที่ทำอยู่นานๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าเขาก็น่าจะมีรายได้ส่วนหนึ่งที่แบบอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่กลับมาเพราะภัยสงครามแต่มีส่วนหนึ่งที่ที่หน้าที่เราควรจะต้องในในเรื่องของการดูแลนิดนึงก็คือพวกที่ไปนะคะ ไปทำงานได้สี่เดือนก็มีเท่าที่เราสัมภาษณ์เจ็ดเดือนก็มีปีหนึ่งก็มีนี่ก็มีปัญหาเรื่องก็ถามแล้วเราทุกคนเวลามาอย่างผู้บริหารเนี่ยเรามาทุกกรมนะคะประกันสังคมกรมสวัสดิ์ที่เป็นสปตัวแทนท่านปลัดแล้วก็ตัวแทนกระทรวงแล้วก็กรมจัดแล้วก็ ท่านกรมพัฒน์อย่างเงี้ยเราก็จะพูดคุยกับแรงงานเราก็มีหลากหลายบางส่วนที่ขึ้นไปอันนี้จะเป็นกลุ่มที่ยังมีหนี้สินอยู่นะคะในส่วนนี้ก็คือทางท่านนายกก็มีข้อสั่งการให้ทางกระทรวงแรงงาน ในการหามาตรการในการช่วยเหลือแรงงานไทยที่กลับมาค่ะเดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสต่อไปท่านคงจะได้รอฟังทางรัฐบาลแจ้งหรือว่าแถลงว่าจะมีมาตรการ
อยากบอกอะไรสุดท้ายถึงแรงงานฝั่งนู้นนะคะที่อิสราเอลค่ะ
ตอนนี้ก็อยากให้กลับมาค่ะ สิ่งที่ที่รัฐบาลทำนะคะที่กระทรวงแรงงานรัฐบาลทำก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้กลับมาบ้านเราคือยังมีโอกาสกลับไปทำงานใหม่ได้นะคะพอสถานการณ์ที่ดีขึ้นแต่ต้องเรียนให้ทราบว่าตอนนี้คือจัดหางานมีข้อสั่งการในจัดหางานของจังหวัดนะคะในเรื่องของการชะลอการเดินทางไปทำงาน อิสราเอลนะคะให้เกิดความสงบก่อน
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน